สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คุณกำลังอยู่กับช่องปอยยำ ตอน สปอยหลอน เรื่องผีช่องแอร์จากภาพยนตร์ตายโหงตายเฮี้ยน จัดได้ว่าเป็นหนังผีในตำนานของไทยเลยก็ว่าได้ ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว เมื่อโรงแรมที่แทบจะกลายเป็นโรงแรมร้างแห่งนี้ เคยเกิดเหตุคดีฆาตกรรมสาวสวยคนหนึ่ง จนมาถึงปัจจุบัน ก็ยังไม่มีใครเคยพบศพของเขาที่ถูกซ่อนเอาไว้ว่าเอาไว้ตรงไหน เริ่มเรื่องที่นักดนตรีหนุ่มหน้าตาดีคนหนึ่งที่ได้มาติดต่อขอเข้าพักในโรงแรมแห่งหนึ่งที่อยู่ในกลางเมือง ค่ำคืนที่บรรยากาศในโรงแรมนั้นดูค่อนข้างเงียบเหงาและไร้ซึ่งผู้คนที่มาพักเมื่อเข้ามาถึงห้องพักเขาก็ต้องตกใจกับสภาพห้องที่ค่อนข้างจะดูเก่า แต่ร่างกายที่เหนื่อยล้าจากการทำงานมาทั้งวันก็ได้ทำให้เขาที่ได้เห็นแบบนั้นเลือกไปอาบน้ำก่อนอื่นใด แต่ขณะที่ชายหนุ่มกำลังอาบน้ำนั้นใกล้จะเสร็จเขาก็กลับได้ยินเสียงเหมือนมีคนเคาะประตูห้องของเขาอย่างแรง เมื่อได้ยินแบบนั้นเขาจึงได้ตะโกนขานรับออกไป แถมเมื่อออกไปดูมันก็ไม่มีใครเลย เมื่อกลับเข้าห้องมาในห้องเขาก็รู้สึกว่าแอร์ในห้องที่เขาเปิดไว้มันมีอาการติดติดดับดับๆอยู่ตลอดเวลา ตั้งแต่ที่เขาเข้ามา เขาเลยโทรไปแจ้งให้คนดูแลขึ้นมาช่วยเช็คให้ แต่มันก็กลับไม่มีใครเลยสักคน พูดตอบกลับมาเลยทั้งทั้งที่มีคนรับสาย ชายหนุ่มจึงวางโทรศัพท์ไว้บนโต๊ะพร้อมกับรีบเดินออกมาที่เคาน์เตอร์ตอนนั้นทันที แต่ที่เคาน์เตอร์ในตอนนี้มันกลับไม่มีใครอยู่เลยสักคน ในขณะที่เขามองหาคนอยู่นั้น ชายหนุ่มก็ยังได้ยินเสียงบางอย่างที่ดังออกมาจากโทรศัพท์ แต่เมื่อเขายกโทรศัพท์แนบหู มันก็จะมีเสียงผู้หญิงร้องดังออกมาจากปลายสาย เสียงร้องที่แสดงถึงความกลัวและความเจ็บปวด พร้อมกับบอกให้ใครก็ได้ที่ได้ยินเสียงนี้ช่วยเธอด้วย นั่นทำให้ชายหนุ่มที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมาก โดยที่เขาไม่รู้เลยว่าที่ด้านหลังเขาได้มีอะไรบางอย่างกำลังยืนจ้องมองอยู่ จนเมื่อชายหนุ่มกลับมาถึงห้อง เขาก็กลับพบว่าข้าวของภายในห้องของเขานั้นถูกใครบางคนขนข้าวของกระจัดกระจายเต็มไปหมด แต่ระหว่างที่เขากำลังมองหาคนที่เข้ามาทำแบบนี้ เรื่องของผู้หญิงที่ไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร ก็ได้พุ่งเข้ามาหาเขาจนทำให้เขาต้องตกใจแต่เมื่อได้สติมันก็ไม่มีภาพของหญิงสาวที่เขาเห็นเมื่อกี้อยู่แล้วเขาจึงตัดสินใจกลับเข้าไปนอนในห้องนั้นอีกครั้งโดยคิดว่าสิ่งที่ตัวเองเห็นอาจเป็นเพียงเขาที่ตาฟาดมัวไปเท่านั้นเนื่องจากไม่ได้พักผ่อนกลางดึกในคืนนั้นระหว่างที่ชายหนุ่มเขากำลังนอนหลับเขาก็กลับต้องตะโกนร้องออกมาด้วยความหวาดกลัวเมื่อมันมีร่างของผู้หญิงคนนั้นได้ยืนจ้องมาจากมุมมืดความกลัวที่เริ่มทำให้เขาเกิดอาการสติแตกและพยายามวิ่งหนีออกจากโรงแรมแห่งนี้อย่างสุดชีวิตแต่เขาก็ไม่สามารถไปได้แถมเธอคนนั้นยังได้เข้ามาบีบที่คอของเขาอย่างรุนแรงอย่างกับต้องการระบายความเครียดแค้นทั้งหมดที่มีของเธอลงไปชายหนุ่มในตอนนั้นที่พยายามขดคว้าหาที่ยึดเหนี่ยวเพื่อไม่ให้ตัวเองตกบันไดแต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้เป็นอย่างที่เขาต้องการสุดท้ายเขาก็ต้องจบชีวิตลงตรงณที่บันไดแห่งนี้เหมือนดังเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นในที่แห่งนี้มาแล้วก่อนหน้านี้ย้อนกลับไปเรื่องราวก่อนหน้านี้ที่ได้เกิดขึ้นมีหนุ่มหล่อคนหนึ่งที่ซื้อบริการหญิงสาวเพื่อให้เธอมานอนกับเขาด้วยกันในคืนนั้นหญิงสาวที่ได้เห็นภาพลักษณ์ของชายหนุ่มนั้นช่างดูดีจนทำให้เธอรู้สึกค่อนข้างพอใจและไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดเรื่องอะไรที่ไม่ดีกับเธอได้แต่แล้วความต้องการและหื่นของหนุ่มหล่อก็ได้ทำให้กิจกรรมที่กำลังมีอยู่รุนแรงขึ้นจนทำให้เธอนั้นเกิดรู้สึกทนไม่ไหวเธอให้เขาหยุดแล้วรีบผลักออกไปหญิงสาวที่ไม่สามารถทนกับความเจ็บปวดนี้ได้เธอจึงไปหยิบโทรศัพท์แล้วฟาดไปที่หัวของเขาแต่ในทันทีก่อนที่จะรีบพาตัวเองวิ่งหนีหนุ่มหล่อจากห้องนี้ไปเลือดที่เปื้อนมากมายก็ทำให้หนุ่มหล่อนั้นเกิดโมโหเธอเป็นอย่างมากเขาไม่รอช้าที่จะรีบวิ่งตามเธอออกไปเพราะเขาในตอนนี้ขาดสติควบคุมตัวของเขาเองไว้ไม่ได้อีกแล้วตัดสลับมายังหญิงสาวที่กำลังวิ่งหนีและพยายามร้องขอความช่วยเหลือจากใครก็ได้ที่อยู่ที่นี่แต่ดูเหมือนว่าโชคจะไม่ค่อยเข้าข้างตัวของเธอสักเท่าไหร่เพราะในโรงแรมเก่าๆแห่งนี้แทบจะไม่มีใครเลยที่เข้ามาใช้บริการและในจังหวะที่เธอกำลังก้าวเท้าลงได้เธอก็กลับถูกชายหนุ่มกระชากตัวของเธอหลังไว้ซะก่อนก่อนที่เขาจะผลักร่างของเธอให้ตกบันไดจนเธอแน่นิ่งไปและในคืนนั้นก็เป็นคืนเดียวกันกับที่หนุ่มนักดนตรีได้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเธอ แทบทั้งหมดเพราะหญิงสาวผู้ตายเคยได้พบกับนักดนตรีคนนี้มาแล้วก่อนหน้านี้และในคืนนั้นทั้งสองก็ได้สบตากันก่อนที่จะมีความรู้สึกแอบชอบกันแต่ชายหนุ่มกลับเลือกตัดสินใจที่จะไม่เข้าไปช่วยเธอพร้อมกับเลือกที่จะเดินหนีออกจากโรงแรมในคืนนั้นจนเป็นเหตุให้หญิงสาวต้องเผชิญกับเรื่องเลวร้ายและพรากชีวิตของเธอไปอย่างไม่มีวันหวนกลับแต่ความเลวร้ายของฆาตกรก็ยังไม่สิ้นสุดเพียงเท่านั้นเพราะเขาต้องการทำลายหลักฐานจึงนำศพของเธอไปยัดใส่ไว้ในช่องหลังตู้แอร์เช่นเดียวกับตอนที่ได้พบศพหนุ่มนักดนตรีที่ถูกกักขังและจองจำไว้ในที่เดียวกันกับเธอด้วยเหมือนกัน ตอนที่สองสปอยหลอน ตายโหงตายเฮี้ยนตอนทุบกรรมคุณเชื่อไหมครับว่าพระที่ต้องสึกเพราะผ้าเหลืองร้อนมันมักจะมีจุดจบที่ไม่ค่อยดีเริ่มเรื่องที่หนุ่มหน้าตาดีคนหนึ่งที่ชื่อนนท์ที่ได้ตัดสินใจสึกออกจากผ้าเหลืองด้วยตัวเองของเขาด้วยเหตุผลบางอย่างที่ทำให้เขาร้อนใจจนไม่อาจอยู่ในผ้าเหลืองนี้ได้อีกต่อไปจนหลายอาทิตย์ต่อมานนท์ที่กำลังอยู่กับเพื่อนเขาอีกสองคนก็ได้ถูกหนึ่งในนั้นถามขึ้นมาด้วยความสงสัยว่าที่มาหาพวกกูในวันนี้แกคงอกหักจากพลอยมาอีกแล้วใช่ไหมเพราะทั้งสองเห็นว่านนท์ค่อนข้างที่จะเงียบและทุกข์ใจทั้งสองจึงคิดว่านนท์อาจจะกำลังเสียใจที่เพิ่งเลิกกับแฟนของเขามาก็ได้แต่แล้วนนท์กลับพูดบางอย่างออกมาจนทำให้ทั้งสองตกใจว่าพลอยที่เป็นแฟนของเขานั้นตอนนี้เธอได้ตายไปแล้วทั้งสองที่ได้ยินแบบนั้นที่มองหน้านนท์และถามต่อไปว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วพลอยตายได้อย่างไรนนท์จึงตอบทั้งสองออกมาทั้งน้ำตาว่าเขาก็ไม่รู้เพราะหลังจากที่ทะเลาะกันและเข้าห้องนอนตื่นมาก็กลับพบว่าร่างไร้วิญญาณของพลอยได้นอนแน่นิ่งไปแล้วทั้งสองที่ได้ยินแบบนั้นก็กลับไม่เชื่อนนท์และคิดว่านนท์จะต้องเป็นคนทำร้ายพลอยเธอแน่ๆแต่นนท์ก็ยังยืนยันด้วยใบหน้านิ่งว่าตัวไม่เคยคิดที่ทำร้ายพลอยในขณะที่ทั้งสองกำลังสับสนก็กลับขอให้ทั้งสองช่วยไปยกกล่องใบหนึ่งลงจากท้ายรถของเขาทั้งสองจึงพากันไปโดยที่ไม่ได้ถามออกไป ว่าของหนักๆในนี้มันคือกล่องอะไรหรือใส่อะไรเอาไว้แต่ระหว่างที่ทั้งสองกำลังช่วยกันยกกล่องนั้นและเดินตามนนท์ไปมันก็จะมีบางอย่างที่ทะลุกล่องออกมาจนทำให้ทั้งสองต้องสะดุ้งเพราะสิ่งที่ทะลุออกมานั้นมันคือร่างของพลอยที่เป็นแฟนนนท์ที่ในตอนนี้เธอแทบจะไม่เหลือเค้าโครงเดิมที่เคยสวยเลยทำให้ทั้งสองต้องนั่งกอดกันด้วยความกลัวพร้อมกับเริ่มตัวสั่นกับสิ่งที่เจอเพราะไม่คิดว่านนท์จะพาร่างของพลอยที่ตายไปแล้วใส่กล่องติดมาด้วยต่างจากนนท์ที่ไม่มีความกลัวหรือรังเกียจเลยแม้แต่น้อยเขาอุ้มร่างของพลอยขึ้นมาอย่างเบามือพร้อมกับนำร่างของเธอไปใส่กล่องไว้เหมือนเดิมก่อนที่ทั้งสามจะพากันเดินกลับเข้าไปในบ้านเพื่อหาทางออกกับเรื่องนี้หลังจากนั้นกลางดึกคืนนั้นขณะที่นนท์กำลังนอนหลับเขาก็ได้ฝันย้อนไปถึงเรื่องราวในอดีตของเขาที่เคยรักกันกับพลอยอดีตที่ทั้งสองเคยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแต่แล้วภาพของพลอยที่กำลังทรมานก็ได้ทำให้นนท์ถึงกับต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจนนท์ที่ตั้งสติได้จึงรีบลุกเดินไปหาเพื่อนของเขาทั้งสองได้ทันทีแต่แล้วในระหว่างนั้นไฟในบ้านทั้งหมดมันก็กลับดับลงพร้อมกับพลอยที่โผล่ออกมาจึงทำให้นนท์นั้นต้องหวาดกลัวเมื่อวิ่งลงมาถึงด้านล่างนนท์ก็ได้เจอกับเพื่อนคนหนึ่งที่กำลังนั่งก้มหน้าก้มตาแล้วไม่พูดไม่จาจนนนท์ค่อยๆก้มหน้าลงไปดูแต่แล้วเขาก็ต้องตกใจขึ้นอย่างสุดขีดเมื่อภาพที่เห็นคือใบหน้าของพลอยที่ได้พุ่งเข้ามาหาเขาด้วยความอาฆาตแถมเพื่อนของเขายังได้ทำเรื่องที่นนท์นั้นคาดไม่ถึงอีกด้วยเมื่อเพื่อนได้หยิบของมีคมบางอย่างขึ้นมาพร้อมกับกรีดลงไปที่ฟันของตัวเองจนทำให้เกิดเสียงเสียดสีทำให้นนท์เห็นแบบนั้นได้แต่มองด้วยความตกใจเพราะเขาไม่รู้ว่าการกระทำของเพื่อนนั้นมันมีสาเหตุมาจากพลอยนนท์ที่รีบวิ่งหนีออกมาจากบ้านโดยที่ไม่ได้สนใจเพื่อนก็ได้เจอกับเพื่อนอีกคนที่กำลังเดินกลับเข้ามาที่บ้านแต่นนท์กลับไม่เชื่อว่านี่คือเพื่อนของเขาเขาจึงหยิบไม้ฟาดไปที่หัวของเพื่อนซึ่งทำให้เพื่อนของเขาเกิดหัวแตกจนนอนล้มสลบไปจนเช้าวันต่อมาความโกรธเคืองของนนท์ที่ถูกพลอยตามหลอกหลอนก็ได้ทำให้เขาพาร่างของเธอมาจอดอยู่ในที่ที่ไร้ซึ่งผู้คนก่อนที่เขาจะพยายามลากกล่องใบนั้นที่มีเธออยู่เข้าไปในป่าแต่ขณะที่กำลังจะลงมือจุดไฟเผา เพื่อจบเรื่องทุกอย่างพลอยที่ไม่ยอมก็ได้เข้ามาใกล้ๆ จากนั้นตรงนั้นและกระชากเขาออกไปด้วยความรุนแรงนนท์ที่ได้เห็นแบบนั้นจึงหวาดกลัวพลอยขึ้นมาเป็นอย่างมากพร้อมกับรีบวิ่งออกไปจากตรงนั้นโดยอย่างไม่คิดชีวิตแต่นนท์ที่วิ่งไม่ระวังสะดุดล้มจนทำให้กระดูกแขนของเขาหักและสภาพของนนท์ที่กำลังทรมานก็ได้ตกอยู่ในสายตาของพลอยตลอดเวลาแต่แรงอาฆาตของพลอยกลับไม่ได้จบเพียงเท่านั้นเมื่อนนท์ถูกพลอยลากตัวเข้าไปในป่าอย่างทุลักทุเล และถูกทำให้ขาดอากาศหายใจซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนเขาเกือบทนไม่ไหวเพราะสิ่งที่เขาได้ทำกับพลอยเอาไว้มันหนักหนากว่าที่เขากำลังเจออยู่ในตอนนี้อย่างมากและความเจ็บปวดความทรมานเหล่านั้นสื่อถึงนนท์ที่ได้ทำกับเธอให้รับรู้ด้วยความเหมือนกันนนท์ในตอนนี้ที่แทบจะแบกรับความเจ็บปวดในครั้งนี้ไม่ไหวแต่สุดท้ายเขาก็ได้พาพลอยกลับไปในกล่องใบนั้นอีกครั้งเพื่อตัดสินใจที่จะจบเรื่องทุกอย่างที่เขาได้ตั้งใจเอาไว้ตอนที่ลากร่างของพลอยเธอเข้ามาย้อนกลับไปก่อนที่เรื่องราวทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นขณะที่ตนกำลังบวชอยู่เขาได้ถูกพลอยเข้ามารบเร้าให้สึกออกมาอยู่กับเธอแทบทุกวันเพราะพลอยนั้นไม่สามารถอยู่กับความเหงาเพียงลำพังโดยที่ไม่มีนนท์ได้นนท์จึงยอมที่จะออกมาเพียงเพราะคำว่ารักเพียงคำเดียวแต่แล้วไม่นานเขาก็กลับได้รู้อะไรบางอย่างว่าพลอยนั้นยังไม่เลิกทำอาชีพผู้หญิงกลางคืนเนื่องจากก่อนหน้านั้นทั้งสองเคยคุยและเคลียร์กันว่าพลอยจะเลิกพลอยที่อดทนอดกลั้นต่อความรู้สึกทุกอย่างมานานจึงได้ระบายออกมาด้วยความเสียใจว่าถ้าเธอไม่ทำแบบนี้ตอนที่นนท์ไม่อยู่เราทั้งคู่จะอยู่อย่างไรและเธอจะเอาอะไรกินแถมเด็กก็ไม่รู้เป็นลูกของใครเพราะเธอก็จำไม่ได้ความสัมพันธ์ของทั้งสองนี้ตอนนี้มันแทบจะไม่เหลือความไว้ใจอยู่อีกแล้วแต่นนท์ที่ไม่ยอมให้พลอยจากไปจนเป็นเหตุให้เขาลงมือทำร้ายพลอยเพราะความรักและความหึงหวงที่เขานั้นมีให้เธอกลับมาที่ในปัจจุบันที่ในขณะที่นนท์กำลังพาตัวเองขับรถออกมาจากป่านั้นแรงอาฆาตของพลอยเธอก็ยังไม่จบไม่สิ้นเธอได้พุ่งลงมาที่รถของนนท์จนทำให้รถต้องเกิดอุบัติเหตุอย่างรุนแรงจากนั้นนนท์ก็ได้ถูกจับเพื่อรับโทษในสิ่งที่เขาได้ทำเอาไว้มากมายและในห้องขังที่แทบจะไม่มีแสงไฟเขาก็ได้มองเห็นแค่คนหนึ่งในมุมมืดอย่างชัดเจนเมื่อภาพของพลอยที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าได้บอกกับนนท์ว่า เขานั้นรักนนท์มาก และเธออยู่คนเดียวไม่ได้ สัญญาที่เคยให้ไว้ จะอยู่ด้วยกันตลอดไป เธอจะทำมันให้เป็นเรื่องจริง เธอจะพานนท์ไปอยู่กับเธอด้วย และพวกเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป แล้วก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชม และก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ